เขาขายเท่าไหร่นะสี่ห้าแสนอันนี้รถปีห้าห้าเครื่อง ซี เอ็น จี ปกติขายสี่ห้าแสน สองแสนเก้าหมื่นเก้าพันตัดสดรับเล่มกลับบ้าน วันนี้เสี่ยไม่อยู่ผมรีวิวให้ผมจัดให้ทุกคันเซลครับผมชอบคันนี้ครับผมจะเอาโอนเงินมัดจำมาเดี๋ยวเจ๋งจัดการให้รับรถกลับบ้านแน่นอนรู้เรื่องไปเลย มาไปดูรถดีๆเยอะแล้วรถใหม่ๆเยอะแล้วอันนี้ก็ไม่ใช่รถไม่ดีนะครับผมนี่ก็รถดีเหมือนกันแต่เราแค่มีเกรดต่ำลงมา
รถรถดีนี่ปกติเอาไปปรุงอาหาร
ปรุงอาหารดีเค็มนัวเลยถุยบ้ารถดีๆคือรถที่มีคุณภาพนี่ก็มีคุณภาพเหมือนกันนะครับวันนี้ผมจะมาเสนอ Mazda บี ที ห้าสิบ ครับผมปีห้าสิบพี่ นี่ แล้วผมบอกเลยว่าราคาคันนี้ผมขายแค่ แปดหมื่นเก้าพัน ไง แปดหมื่นเก้าพัน พี่มาเอาไปเลยวันนี้ผมจัดโปรให้วันที่หกเดือนหกเดี๋ยวเจ๋งจัดให้มาคันนี้ แปดหมื่นเก้าพัน นี่เดี๋ยวมาดูข้างในแตกยับแตกเยินแต่ไม่เป็นไรรถราคา แปดหมื่นเก้าพัน สตาร์ทติดผมก็ว่าโอเคแล้ว ดีเลยนะครับผมเข้าไร่เข้าสวนใช้งานได้หลากหลายประโยชน์นะ
ด้านหลังนี่ตีตู้มาให้ด้วยเลยนะ
ตีตู้มาพร้อมเลยสำหรับใครที่อยากจะไปฟังเพลงตุ่ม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 อ่ามาทำได้เรามีตู้มาให้พร้อมหรืออยากได้บอแคปเดี๋ยวผมหาใส่ให้ไง แปดหมื่นเก้าพัน พี่เอายังไงอีกอ่ะไม่พอใจพี่อยากได้รถเก๋งเอาแอคคอร์ดเอาไป เจ็ดหมื่นเก้าพัน เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะเนี่ย
เก้าได้ขายได้ของ
อ่าโปรวันที่หกเดือนหกไงมีลูกค้าถามมาว่ามีรถให้ได้ไหมหรือว่ามีแต่เสี่ยเล่ลดให้ได้เจ๋งก็ลดให้ได้อันนี้เท่าไหร่เจ็ดหมื่นกว่า เอาไปห้าหมื่นซิตี้ห้าหมื่นบาทครับผมวีออสใหม่ๆแสนแปดหมื่นเก้าพันเอาไปเลยรับเล่มกลับบ้านสบายมาวีโก้แสนสามหมื่นเก้าพันตัวนี้เครื่อง สามจุดศูนย์ มี เอ บี เอส ด้วยเอาไหมไม่เอาเหรออ่า เอฟ ดี นางฟ้าโคตรรักโคตรชอบเลยคันนี้ <laughs> แต่ต้องขายหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันมาเอาไป เอฟ บี นางฟ้า
แล้ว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 ไอ้นี่พี่
ซี อาร์ วี จอดไว้นาน เก้าหมื่นถ้วนเอาไป
เก้าหมื่นท้วน
เก้าหมื่นถ้วนเอาไปเลยแจ๊สสีฟ้านี้ทำสีใหม่รอบคันอาบน้ำมาเรียบร้อยเป็นไงเซ็กซี่สุดๆ เก้าหมื่นเก้าพัน มาเอาไป
เก้าหมื่นเก้า
มาเอาไปเลยยกเล่มไปให้สีทำใหม่ให้เรียบร้อย ดีแม็กตัวสูงน่าจะประมาณปีห้าเอ็ด ห้าสองคันนี้จัดไปแสนแปดเก้า แสนแปดเก้าอ่า
แล้วม้าม้าเขียวพี่ม้าเขียวอ่ะ
มัดเขียวมัดเขียวมัดเขียว
เขาคันที่ผ่อนได้ด้วย
ได้คันนี้ผ่อนเบาๆสบายๆคันหัวฟ้าแต่ถ้าขายตัดสดรับเอาไปตัดให้หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันไป
แต่สองหมื่นห้าพัน
แสนสองหมื่นห้าพันมาเอาไป
เฮ้ย
อ่าบิด
เกิน
เสียขายแสนสามมาเอาผมไป แสนหนึ่งหมื่นเก้าพันพอ
แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน
แสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดที่นั่งยาวๆเนี่ยไม่พอ
อันนี้พี่พี่ตัดราคาเสียเสียเสียไหมว่า
ตัดราคาเสียให้เลยเสียไม่ว่าไม่รู้แหละแต่พรุ่งนี้ถ้าไม่ได้เจอกันก็แสดงว่าไม่ได้อยู่แล้ว <laughs> อยากให้ลูกค้าไงลูกค้าถามมาว่ามีวันที่หกเดือนหกมีโปรอะไรลูกค้าไหมวันนี้วันที่หกเดือนหกเจ๋งมีโปรมาให้ลูกค้าแล้วมารถตู้เขาขายเท่าไหร่นะสี่ห้าแสน คอมพิวเตอร์ปีใหม่ๆปีเท่าไหร่ปีนี้อันนี้รถปีห้าห้า เครื่อง ซี เอ็น จี ปกติขายสี่ห้าแสนตัดราคาวันที่หกเดือนหกโปรโมชั่น สองแสนเก้าหมื่นเก้าพันตัดสดรับเล่มกลับบ้านแต่ง วี ไอ พี แล้วเรียบร้อยข้างในอ่า เป็นไง
คือไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้ว
ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วไททันเก้าหมื่นพออ่า คันนี้แสนสองหมื่นห้าพัน ดีแม็กสี่ประตูซิ่ง
ผมขอดูทีเด็ดคันสุดท้าย
ทีเด็ดคันนี้ไปเลยเชฟโรเลตปี สองพันสิบห้าอืมไฟหน้าดูโฉบเฉี่ยว แต่งเครื่องซิ่งมาให้เรียบร้อยเหยียบรอบตัดสับระเบิดแล้วดูล้อแม็กล้ออะไรจัดการให้เรียบร้อยจัดทรงลงล้อมาแล้วคันนี้จัดไป สองแสนสองหมื่นเก้าพัน มาเอาเล่มไปเลยบอกแล้วว่าใครไม่เจ๋งผมเจ๋งครับสุดยอดอยู่แล้ว วันนี้เสี่ยไม่อยู่ผมรีวิวให้ผมจัดให้ทุกคันอ่ารีบเข้ามาจับมาจองทักเข้ามาในเพจก่อนแล้วบอกได้เลยว่าสนใจคันนี้ครับผมขอจองไว้ก่อนเพื่อไม่เสียโอกาสของเรานะครับเต็นท์มังกรเรามีหลายสาขาเก้าสาขาทั่วประเทศมีลูกค้ามากมายติดต่อเข้ามาทั้งวันเลยถ้าลูกค้าชอบจริงๆกดปุ๊บเซลครับผมชอบคันนี้ครับผมจะเอา เจ็ดหมื่นเก้าพัน โอนเงินมัดจำมาเดี๋ยวเจ๋งจัดการให้รับรถกลับบ้านแน่นอนรู้เรื่องไปเลยเออสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับเจ็ดบาทเต็นท์มังกรครับ
เออหลังจากจบคลิปนี้ไปผมไม่หากับพี่แล้วจับมือกันก่อน
อ้าวเจ็บคลิปแล้วเหรอก็ คิดว่าน่ากลัวอยู่เหมือนกัน <laughs> โดนแน่